โหลพบกับช่องเอาแต่ใจเจ้าของ Channel
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอาแต่ใจเจ้าของ Channel มื้อนี้ชวนพี่น้องมาขายส้มตำนำกันเด้อจ้า
หน่อไม้ใส่ปลาร้าไหมคะ
มื้อนี้เสนอปูปลาร้ากุ้งสดลูกค้ามาสั่งแต่เช้าเลยจ้า
รอแป๊บนึงนะคะ แม่เอาอีก20
ใน20ซื้อเม็ด ให้น้องมาก่อนที่ซื้อ มื้อนี้ก็สิใช้ละหุกแน่ลูกค้ามาแต่เช้า คือเก่าจ้า
ตั้งเลยค่ะ
ผู้ใดจำได้แล้วก็คือว่าคล่องแล้วแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวรอหน่อไม้แป๊บนึงนะ
แต่ถ้าสงสัยอีหยังก็ถามกันได้เด้อ
28 แต่สอบพฤษภา สอบก่อนเทศบาลสอบก่อน สะอาด สมัคร27 28เหมือนกันต้องไปสมัครวันเดียวกัน โอ้ ต้องไปสอบ ต้องไปสอบ
ตำปูปลาร้า
ชอบเลยวันที่ 7
นี่จ้า
ยังสอบไม่สะอาด ต้องมาสอบเทศบาลก่อน สมัครแล้วสอบเทศบาลก่อน
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อเพื่อทั้งร้านเฮาทั้งช่องเอาแต่ใจของเฮานี่ลงคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิได้บ่พลาด
ตำป่าปูปลาร้าหนึ่ง โล่งเลย
เผ็ดบ่เผ็ดนี่ตามใจลูกค้าเด้อจ้า
ส่งดาราส่งโทรมาที่เน็ตมาให้ด้วย เคยเห็นเลย
วัตถุดิบผู้ใดซื้อมาแพงมาถูกกะใส่ตามเฮาซื้อมาเลยเด้อ
ไม่บอก ก็ไม่เคยจะส่งให้หรอก
ตำป่าก็ได้บอกไปแล้วไปเบิ่งในคลิปเด้อจ้า ว่าเฮาใส่อีหยังเท่าใดปริมาณหยังเท่าใด
เบอร์ลงท้ายด้วยอะไรคะ ที่สั่ง อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะยังมีคิวอยู่
ตำป่า
แป๊บนึงนะคะ
ข้าวโพดมื้อนี้บ่งามบ่งามพี่น้อง เราโพดไม่สวยเลย
นายเอาพริกมาให้สองเม็ดหน่อย
ตาแซ่บบ่พี่น้อง อะไรต่อลูก
ตำปูปลาร้า
ปลาร้า บ่เคยลงรถจักเทื่อ เออ นะติ
ไข่ ต้มหน่อไม้ แล้ว ไม้เท่าไหร่คะ 10 บาททุกไม้เลยค่ะ ตั้งไว้บนถาดข้างบนเลย
ข้าวโพดไข่เค็มนะ
สองรส ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ที่โทรมาเมื่อเช้าไหม ค่ะ หอยแครงวันนี้ไม่มี หอยแครงไม่มีเลยช่วงนี้ มีแต่กุ้งสดอย่างเดียว ปูปลาร้าหอยดองนะ ค่ะ ปูปลาร้าหอยดองหนึ่ง ข้าวโพดไข่เค็มหนึ่ง ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ไม่มีจ้า มีเป็นเนื้อ เนื้อสะโพก ใช่ แล้วก็เป็นตับอย่างเดียว ปีกไม่มีค่ะ ได้ค่ะ ขนมจีนหนึ่ง ข้าวเหนียวสาม โอเคค่ะเดี๋ยวไปส่งนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนไปส่งเดี๋ยวหนูจะโทรบอกอีกทีนึงนะ ว่าเท่าไหร่โอเคค่ะ ได้พี่
เป็นกุ้งสดไม่ไหลบัวนะ กุ้งสดธรรมดานะ
กุ้งสดปลาร้าได้เหมือนเดิมนะคะพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้มั่วๆก็บ่ค่อยได้เว้ากับลูกกับพี่น้อง FC ปานใด ค่ะกำลัง มา
บอลไปเอาเครื่องคิดเลข จ้ะ
ประจำเลย
แล้วเครื่องคิดเลข ตำป่าเท่าไหร่อะคะตำป่า50ค่ะ ตำปูหอยหนึ่งตำป่าด้วย
ตำอะไรลูก
ตำปูหมูยอหนึ่ง
ตำปูหมูยอ
ตำป่าด้วยนะ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อผู้ใดมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เฮาแจกสูตรฟรีเด้อจ้าบ่ต้องเสียเงิน FC บางคนว่าไปเสียเงินมา ก็บอกว่าบ่ต้องเสีย เพียงมากดติดตาม กับช่องเอาแต่ใจเจ้าของของเฮานี่ก็ได้สูตรฟรีๆแล้วจ้า
ต่อไปน้ำตก
คลิปนี้ก็จบแล้วเด้อจ้า รอชมรอติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า